เอาเลย สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แวะทางผ่านกลับบ้านนะครับ แวะเขายายเที่ยงนะครับ อ่าตอนนี้กำลังใส่แครี่น้อยดันภูนะครับ ขึ้นภูอีกแล้ว เดี๋ยวพาไปชมทุ่งกังหันลมนะ ทุ่งกังหันลมแล้วก็วิวนะครับ ชมวิวบนยอดเขายายเที่ยงนะ ใช่
ตรงตรงจุดนี้เป็นตรงท้ายแม่นบ่
ใช่ครับ อันนี้คือเขาให้เขาขี่รถผ่าน เราก็จอดตรงนี้เลย ป่ะจอดแล้วแล้วเราเดินลงไปชม
อุ้ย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 
จุดไม่เป็นไรโอ้โหพี่น้องเบิ่งนะครับเสากังหันลมไฟฟ้านะครับ อ่าเดี๋ยวพาเดินมาดูนะครับ เดินมาดูฝั่งนี้ไปเจ้าของไป เดินเป็นถ่ายรูปกันมา เดี๋ยวพามาดูนะครับอ่าตรงอ่างเก็บน้ำนะครับ อ่าพักน้ำตอนบน นะครับอ่าเช่ารถกอล์ฟเช่ารถจักรยานนะครับ สุขามีโอ้ เดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับพี่น้อง นี่นะครับ อ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำบนภูเขานะครับนี่นะครับ บนเขายายเที่ยง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ของผมที่ได้มา ได้มาเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศนะครับ ได้มาเบิ้ง โอ้โห เบิ้งโดยพี่น้อง ทุ่งกังหันลม นะครับ บรรยากาศเย็นดีมากเลย ไป โอ้ตอนนั้นก็ยังไม่ทันได้หมุนแสดงว่าแรงลมยังไม่ได้ปะทะเต็มที่เนาะ ลักษณะของแรงลมยังไม่ได้ปะทะ นู่นพูดอ่ะพวกนั้นมันจะหมุนเร็ว จืดจืดจืดโอ้ยังไงเราจะเดินรอบเนี่ย เดินไปพุ่นเนาะ เล่นฟังทางนั้นเพื่อชมวิว ของเขื่อนลำตะคองกับอันนี้ก็แล้วกัน พูดนะโอ้โหเหรอผมดิ เนาะ เราไม่เช่ารถหรอก <laughs> เราค่อยเดินเอาไป จืด <laughs> ชันชัน โอ้โห แดดจัดจัดแต่ไม่ร้อน อืม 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 ห้องน้ำเดี๋ยวจำไปเข้าก็แล้วกันไปแล้วเดินไปดูนะครับ อ๋อ โอ้โหบรรยากาศครับพี่น้อง วิวดีมากเลย เดี๋ยวเดินมาเดินตรงนี้ก่อน นี่นะครับ อ่าง อ่างเก็บน้ำครับพี่น้องเก็บน้ำที่บนภูเขานะครับ อ๋อ บรรยากาศดีมากๆพี่น้องเลย ครับ ขากลับจาก กรุงเทพนะครับแวะมานะครับ ทางผ่านก็เลยถือโอกาสมานะครับพี่น้อง เดี๋ยว จุดนี้นะครับพี่น้องโอ้โห ไปเดินไปตรงนี้ ไปเลย เดินมาได้ไม่ไม่มาเลย โอ้โหนี่ครับพี่น้อง บรรยากาศบรรยากาศ สวยงามมาก เดี๋ยวเราเดินไปดูกังหันลมใกล้ๆกัน
โทรหาบักจอยก่อน
บางคนคนก็เดินอ้อมหลายได้เลยเจ้าของว่า คนเดินอ้อมก็มีคือกัน
เดี๋ยวอ้อมอยากเขาเจ้าขี่รถ
บ่ได้สูบยางก็มี นี่คืออย่างนี้แหละ เขาเจ้าก็เดินเล่นกันไป อ่า
แดด
อ่า
แต่ว่า
อ่าแต่แต่มันบ่ฮ้อน ลมมันแรงดี
ป้องกันยามหนาวไว้ปากเริ่มแห้งแล้ว
บ่ <laughs> อ่าให้พี่ดูนี่จ้ะ
ไอ้จอย จอยดูอันนี้
ป้ามาเที่ยว
ดูอันนี้ดูอันนี้
กังหันลมใหญ่
ไอ้เป้ดูอันนี้ดูทะเล เห็นไหมเห็นทะเลไหม
ป้ามาเที่ยวทะเลนะเนี่ย
ดูกังหันลมมันเบิ่มเลยเป้ ดู ดูเถอะ
<laughs>
ดูดูนู่นรถป้าจอดอยู่ไกลๆนู่นน่ะเอ้าเมียเอ้ยตัดใจ
เออ เอาไหมบ่
โอ้
อ่ะนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิกกังหันลม นะครับ พา พามาเดินดูตรงนี้นะครับพี่น้อง อันนี้คือเป็น โคราชจีโอพาร์คนะครับ แผนที่ท่องเที่ยวโคราชจีโอพาร์ค อำเภอสูงเนินอำเภอสีคิ้ว ขามทะเลสออำเภอเมืองนะครับ จักราชเฉลิมพระเกียรติ นี่กังหันลมอันนี้จากน้ำแสงแดด โอ้ อ่างเก็บน้ำลำตะคอง อ่ะครับพี่น้องนี่นะครับพาเบิ่งบรรยากาศนะครับ โดยรวมโดยรวมแล้ว นี่เย็นสบายนะครับสำหรับการท่องเที่ยวนะครับผู้ใดอยากขึ้นมาเที่ยว เอาครับสำหรับคลิปนะครับคลิป พาพี่น้องมาเที่ยวเขายายเที่ยงนะครับ เดินชมกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้านะครับนี่ นี่นะครับ แล้วก็จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวต่อไปก็จะได้เดินทาง เดินทางกลับไปหารถนะครับไกลเติบนะครับก็เดินเอา ว่าได้เซารถขี่คือเพื่อน <laughs> เออคนอื่นมาเขาเจ้าเซารถขี่นะครับ ทางเราเดินเอาออกกำลังกาย ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปส่ำนี้ครับพี่น้องสำหรับการเดินพาเที่ยวเขายายเที่ยงนะครับ สวัสดีครับ